อืมอืม โอ้ยทำไมมืดจัง ยิงถล่ม อันนี้ก็อันตราย นะครับ ทำอะไรอะมะ อ๋อป้าถอนขึ้น ป่าขึ้น พี่ตาขึ้น สิทจีขึ้น อ่าแชร์กันไปครับแชร์กันไปก่อนแชร์กันไปก่อนเลย ครูบาฉายครึ่ง ป้าแตงครึ่ง อืม อืม ป้าแตนพูดอะไรวันนี้ ไหนดูหน่อยสิ วันนี้เธอพูดอะไรเหรอจ๊ะ
โหลดแอป Shopee เลยวันนี้ แล้วไปช็อปกันได้รัวๆ เพราะ Shopee มีสินค้าสุดพิเศษมากมายให้
อะไร ทำไมคือมืดแท้วะ แม่แหลมขึ้น มายัง อืม อ่ะแชร์กันไป นะครับตอนนี้เรื่องนะครับ วุ่นๆก็จบจบกันหมดแล้วล่ะ นะครับล้างแคทแล้วเขายังชั่วอ๋อล้างแคท นะครับผมนี่ ล้างประจำ อืม หาที่นั่งกัน มืดๆเนี่ย นะครับกดไลค์กันก่อนนะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี สงบมากกว่า นะครับผมอยากให้ เอฟ ซี สงบมากกว่าที่ผมไม่ได้นำเสนอเล็กๆน้อยๆนะครับผมมองดูแล้วมันไม่ใช่อะนะครับผมว่าเวลาอันมีค่าของสังคมไทยเรามันน่าจะไปนะครับดูอย่างอื่นบ้าง นะครับไม่ใช่มาหมกมุ่นอยู่กับชีวิตชัยพลอย่างนี้ตลอดไปมันก็ไม่ไหว นะครับทำเป็นพวกเอ่อคนป่วยอ่ะ ใช่น้องแมวไม่มีอะไรหรอกลุยช่างขอ เนี่ย เนี่ย เนี่ยลุยช่างขอ อืมอ่ะคุยกับเขาดิ คุยดิ แอลอะไรอ่ะ คุยดิแอลคืออะไรอ่ะ แอลคืออะไรอ่ะ เออ คุยอะไร อืมแมวตลอดอืมทาสแมว วันไหนไม่มีกินมึงเตรียมตัวเถอะลงกระทะก็ <laughs> จับแม่งคั่วเลย อืม ตอนนี้ขุนให้อ้วนก่อน แล้วเดี๋ยวไว้คั่วทีเดียว เออ อืมแมวแม่เจน ว่าวกินแมว นะครับทุกคนก็อยากจะเห็นเห็น ตอนนี้รับงานหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมรับงานอย่างเดียวเพราะว่าต้องการเงินนะครับมาจัดงาน นะครับเนี่ยขึ้นชกมวยก็ไปนะครับงานอะไรมารับหมดอ่ะ <laughs> ตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องไปรอตะพลนะ เดี๋ยวช่องนะครับสกิดยิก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 นะครับเอาไปเล่นนะครับ <laughs> อืมเดี๋ยวนี้ ลงถังนี่อ่ะ นี่นี่เอ๊ะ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  อืมกูรำคาญมึงไม่ใช่แล้วหรอก อืม เข้าไปดิ จับลงถังแม่งเลย ใช่ครับเอาทุกอย่างอ่ะ สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะครับแม้แต่ชัยพลแตนยังทำไม่ได้เลย นะครับ ทำไม่ได้หรอกเพราะคนเราไม่มีจิตใจนะครับอยู่ในศีลในธรรมยาก นะครับอืม ผมก็บอกอยู่แล้วนะครับเขาสร้างพญานาคมาไม่ได้สร้างมาเพื่อมาให้มันเป็นสาธารณประโยชน์เขาสร้างมาเพื่อเอาไว้หาแดกโดยตรง <laughs> นะครับอยู่ได้ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวเทวดาก็เรียกกลับหมด ใช่ครับ ไม่ได้หรอกครับคนพวกนี้โอ้ย เอฟ ซี ผมเกลียดจะตาย นะครับนี่ไอ้นาทีนี่ไอ้เชฟยันเนี่ย เขาไม่เอาหรอกครับเขาไม่ชอบคนที่ลิ้นไม่มีกระดูก นี่ครับเข้ามาโดนผมยังไม่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเข้ามาโดนสกรรมกันไปหมดแล้ว ใน <laughs> เอฟ ซี แต่ละท่านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ <laughs> สุดจัดประหลัดยังไม่ต้องบอกอ่ะ <laughs> นะครับหงายท้องอ่ะ ผมนี่ผมไม่พูดดีๆนะครับในช่องเขาเนี่ยผมคอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นแหละ นะครับเนี่ยแต่ผมคอมเมนต์เขามาคอมเมนต์ใส่ผมไม่ดีผมด่าแม่งเลยแหละนะครับนี่ ไม่ได้สนใจด้วยไม่ใช่หน้าพ่อหน้าแม่นะครับนี่เงียบหมดอ่ะ นะครับด่าแม่งเสียทรงเลยแหละกูไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายกับมึง เอฟ ซี แม่งเห็นผมเข้าไปแม่งก็ผวากันหมดแล้ว นะครับผมด่าแม่งเลยเสียทรงเลยอ่ะ ก่อนเข้าไปหลานเยอะยังโดนผมด่าเลยนะภาษาอะไรอ่ะผมด่าแม่งหมดอ่ะไม่สนใจไม่ใช่หน้าพ่อหน้าแม่ไอ้เหี้ยกูไม่เคยไปก้าวล้ำพวกมึงพวกมึงด่ากูกูด่าไม่เป็นไง ไอ้สัตว์มาสิจะเอาไอ้หีถลอกเลยมาสิ นะครับ อืม ทะลึ่งหน้าไม่รู้เรื่อง นี่ครับ อย่ามาด่าเก่งได้ไงเหี้ยกูเด็กสลัมไอ้เหี้ยไอ้คำด่าแบบพวกเหี้ยพวกนี้กูนี่แม่งโคตรชำนาญเลยสัตว์ <laughs> ลองดูดิ <laughs> รับรองได้ หีแลบไฟไฟแลบเลยมึงแป๊บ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  <laughs> ลองดูสิ <laughs> ก็ลองดิค่ะ <laughs> ก็ลองสิค่ะ <laughs> ไม่เชื่อใช่ไหม <laughs> ก็ถึงบอกไงจะไม่มีวาทะกับใครดูเขาด้วยว่าพื้นหลังเขาเป็นใคร นะครับเออเขาไม่ใช่ว่าคนปากร้ายนะเขาพูดเขาก็พูดดีๆเราก็พูดดีๆนะครับแต่เสือกมาปากหมาใส่เราก็โดนเนี่ยสิโถ <laughs> บางคนนี่หมอยร่วงเลยนะ <laughs> ด่าซะหมอยร่วงหมดเลย <laughs> เห็นแล้วก็สงสาร นี่ <laughs> ร่วงกราวเลย <laughs> แซบอีหลีเลยแล้วนะครับ จริงคุณแม่ ผมไม่ได้นะผมเป็นผู้ชายที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ คือเราเป็นคนที่สุภาพอยู่แล้วนะครับแล้วเราเราไม่เคยไปก้าวล้ำไม่ว่าเพศผู้เพศเมียเราเราให้ความเคารพหมด <laughs> เนี่ยบางทีเราเข้าไปคอมเมนต์แหมนะครับมาบอกอะไรนะเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้วเป็ดพ่อเป็ดพ่อเป็ดจะหน้าตาหล่อปานนี้เลยเตี๋ย <laughs> เหี้ยกูยังไม่ทันทำอะไรเลยก็แค่เข้าไปนั่งฟังตามปกติ นี่ครับอืม อืมครับ จริง ใช่มันฉลาดไงแม่มันเข้ามาตอนที่ผมคือผมถ้าผมเป็นคนที่สวดมนต์แล้วผมจะไม่สนใจใครใครจะด่าจะว่ายังไงก็ช่างผมไม่ค่อยสนใจอยู่แล้ว นะครับมันฉลาดเวลามันเข้ามา <laughs> เหี้ยแม่งเข้ามาตอนนี้นะไม่งั้นผมปั่นเสียหมดอะนะครับไอ้นาทีเหรอไอ้เชฟจันเหรอไอ้เด็กพวกนี้มันเพิ่งนะครับโตแต่ตัวนะครับนี่ประสบการณ์ยังน้อยยังอ่อนหัดเยอะ <laughs> นะครับ นี่ครับเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอสัตว์จะมีวาทะกับใครไม่ดูบอดี้สแลมเนี่ย <laughs> นะครับไม่ได้เจียมบอดี้นะครับ ทะลึ่งหน้า <laughs> เหี้ยไปกันเป็นแถวอะ <laughs> ทุกวันนี้ลองเอ่ยชื่อไปบอกทะเลาะใครนะปู่มหามุนีเหรอไอสัตว์ไปไกลเลยเหี้ยเดี๋ยวกูซวยไปด้วย <laughs> บอกใครนะ ฮะมึงมีเรื่องใครนะปู่มหามุนีโอ้โหไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมนะใคร เหี้ย ใครบ้างอะเนี่ย อืมป๋าหนุ่ยยังไลฟ์สดอยู่ป้าถอน
มิตซูบิชิ อีโมชั่น ผสานการทำงานเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่
ไม่คือพอผมมาอยู่ตรงนี้ตรงนู้นหายหมดไงผมก็เลยไม่ได้ทำ คืออย่างนี้ไอ้ที่ผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย นะฮะเพราะผมโดนฝั่งนู้นมันด่า แล้วผมก็นั่งโง่ให้แม่งด่ามาตั้ง ด่ามาตั้งสามปี ด่าตลอดเลยอ่ะ
เนี่ย
ผมก็เลยไปไหนก็จะด่ากูแล้วจะไม่กู
เนี่ยเนี่ยคนนี้ก็โดนซื้อ
ผมนั่งโดนด่ามาตั้งสามปีไอ้เหี้ยไปไปมามากูก็ย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยกูจะได้ด่าแม่งกู
เนี่ยป๋าหนุ่ยเนี่ย นี่เห็นนะ ป๋าช่างแม่ง เห็นป่ะ
เห็นไหมแล้วทีนี้มันจะมันต้องไม่ต้องเกรงใจกัน
เออ เนี่ยเห็นป่ะเออป๋าช่างแม่งก็โดนซื้อ เนี่ยเนี่ยซื้อหมดแหละ นะครับนี่ มีอยู่คนเดียวที่ป๋าช่างแม่งไม่มีเงินที่จะซื้อคือปู่มหามุนี เพราะเขารู้นิสัยผมไง ครับ ซื้อไม่ได้เพราะผมไม่เคยนี่กับใคร นี่ครับแม่ไปดูเหอะป๋าช่างแม่งซื้อหมดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> มีผู้มาคนนี้คนเดียวซื้อไม่ได้ <laughs> นะครับ นี่ครับนี่ผมเขาเรียกพวกอีโก้สูง นี่ครับชอบอยู่สันโดษ นี่ครับนี่ไม่ค่อยจะอะไรกับใคร นะครับส่วนมากไม่อยากให้ทะเลาะกันมากกว่า ใครเนี่ย อะไรเนี่ยพี่นงเหรอพี่นงเขาว่าอะไรพี่นง พี่นงบอกอะไรสิ่งที่ต้องทำ ก่อนจากกันอะคืออย่างวะ
ก่อนจากกัน ขอสัญญา
อืม
ฝากประทับดวง พอจะลองได้บอกเพลงไง
อืม
ห้ามกันไหม อ้าวตัวนี้มัน
นะครับแต่แกก็ขยันนะ อืมแกก็ขยันยามว่าง
เออ
สวัสดีคุณสมบูรณ์
ค่ะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านน้องถนอมศรีปฏิมา ไม่ได้เจอกันนาน
สวัสดีคุณพี่
ไม่ได้เจอกันนานสวัสดีค่ะคุณวีคิดถึงจังเลย
ขนาดนกกับนงยังไม่กล้ากับผมเลย นี่ครับ ไหนบอกว่าป๋านะครับแม่งยุติบทบาทแล้วปู่โอ้ยาก ใครบอกถูกแม่ นะครับเป็นไปไม่ได้คนเราอะหมามันเคยกินขี้ นะครับจะให้มันนั่งอยู่เฉยๆโดยที่แบบ นะครับไม่มี บทบาทในการที่จะมีส่วนร่วมเหรออู่ยาก ยากแม่หมามันเคยกินขี้ยังไงมันก็กินขี้ มันกินขี้ โธ่จะให้ป่าช่างแม่งหยุดโธ่ นางมารออกมาพูดบอกว่าไงรู้ป่ะนะครับว่าใครนะไปว่าอะไรนะป่าช่างแม่งนะครับมาว่าผู้หญิงใครบอกใครบอกป่าช่างแม่งเป็นผู้หญิงอีมันยังสับสนเพศตัวเองอยู่เลย โธ่ นะครับเป็นไปไม่ได้ นะครับตัวมันเองมันยังสับสนเพศตัวมันเองอยู่เลย นะครับมันรู้ไหมนะว่ามันเป็นผู้ชายหรือมันเป็นผู้หญิงนั่นน่ะ นะครับ อืม ใจก็อยากจะเป็นผู้หญิงไอสัตว์แต่สถานภาพสังขารไม่ให้ ก็หมวยนี่ค่ะ มีชอบที่มา <laughs> นี่ถ้ามาเจอมุนีนี่ตัวแม่นี่จะรู้เรื่องนะครับ พี่อุ๊บยังบอกยกให้สองโป้เลยพี่อุ๊บวิริยะบอกอือเนี่ยพี่เหี่ยวทายาทเหี่ยวฟ้าเนี่ยนะแม่สีตางยังยกให้สองโป้เลย นึงครับโธ่ ครับ อย่างป่าช่างแม่งนี่เขาเรียกว่ากระเทยเพิ่งเกิด เข้าใจอ่ะเขาเรียกพวกไอ้ไอ้อะไรนะไอ้พวกกระเทยแบบไม่มีทะเบียน ไม่ได้ตีทะเบียน ไปทั่ว อะไรนะพี่ละไมบอกพี่ไม่เคยบอกใครค่ะ พี่มันไม่ด่าเวลาพี่เครียด โทษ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 ประกาศอะไรนะเลิกเป็น เอฟ ซี พอตอโทษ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  อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อน่าเหนือใจเสืออย่างเธอ โอ้โห นี่ครับ นี่เป็นไปไม่ได้ คนเราแม่มันเสียเงินไปเยอะขนาดนั้นแม่รู้เปล่ามันซื้อไอ้บัตรอะไรของมันน่ะนะครับเป็นหมื่นๆนะน่ะนะครับเออเอาไว้สำหรับนะครับซื้อไอ้พวกที่โลภนะเออใครที่มีจิตใจโลภนะเสร็จป๋าหมด ไม่เหลือ นะครับคนมีจิตใจโลภเนี่ยเสร็จป๋าหมด ป๋าบอกว่าไอ้พวกเนี้ยโยนเงินให้มันหน่อยหนึ่งมันก็กระโดดคาบกันแล้ว ถูกต้องไหมอ่ะ แม้แต่ชัยพลยังกระโดดคาบเลยนะภาษาอะไร ใช่ไหม วัตถุประสงค์พวกนี้ต้องการอะไรก็ต้องการเงิน เอฟ ซี อยู่แล้ว โธ่ นะครับ จะบอกนี่มาพูดบอกว่าอะไรนะ นะครับบอกว่าป่าช่างแม่งเลิกเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนโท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 นะครับแล้วจะเอาที่ไหนเล่นนะ ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวถีบหน้าหงาย นะครับปากพูดได้แต่ใจเนี่ย นี่อย่าให้ผมถึงก็ต้องร้องเพลงของไม้พิรมพรนะหยุดเอาไว้ก่อนเสียงไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าเฝ้า <laughs> แต่กี้แต่ก่อนฮักกันสำใด อยากให้ลองตรองดูจะคลาว <laughs> เก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งโอนก่อน <laughs> นี่ครับเป็นไปไม่ได้หรอกครับนี่ผมจะบอกให้เป็นไปไม่ได้ อืมครับอืม นี่ต้องคนแน่นี่ต้องจินตนานี่เห็นนะเออพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยเสียเงิน <laughs> เสียงดีซะด้วย นะครับพาต่อยมวย <laughs> สวัสดีครับพี่โจ้ <laughs> แหมวันนี้ลมอะไรหอบพระเอกนะครับของอมรินทร์มาเนี่ย <laughs> อย่านะเขาจ้องคุณอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะ <laughs> จ้องคุณอยู่นะเดี๋ยวเถอะ นี่เสียดายไม่มีเบอร์โทรนี่นี่นี่ถ้ามีเบอร์โทรไอ้อะไรนะพี่พุทธนี่สนุกกว่านี้ นะครับบอกให้ <laughs> เป็นไปไม่ได้ นะครับอืม ตอนนี้ตีคู่หูกับพี่หนุ่มอยู่ <laughs> นั่งเสาเหล่ <laughs> อยู่กับพวกน้องอยู่กับพวกพี่ พวกพี่อ้อย <laughs> กำลังรออยู่รอจังหวะอยู่ เออตอนนี้อะไรหยิบได้หยิบไปก่อน <laughs> นี่รอหยิบจังหวะอยู่ หนึ่งครับแม่ฝนสวัสดีจ้า <coughs> มีเหรอนะครับนี่แต่ละคนนะเข้ามาทุกคนนะเรารู้หมดแหละผมถึงไม่ค่อยยุ่งนะ นะครับถึงว่ามาเที่ยวมุกมั่งสิครับปู่อ๋อไปครับวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบผมเดินทางไปมุก นะครับผมไปวันที่ยี่สิบนะครับเนี่ย อยู่มุกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดกลับ เดี๋ยวไปถึงนู่นแล้วเดี๋ยวผมโทรหา ไปหาเงินก่อนนะครับนี่เดี๋ยวนี้ต้องรับจ้างชกมวยแล้วพี่รู้เปล่า นะครับนี่รับจ้างชกมวยแล้วทุกวันนี้ <laughs> ไปทั่วเหมือนกัน <laughs> นี่ขึ้นชกวันที่สิบ อืม สิทธิ์พยัคฆ์ร้ายใส่หน้า นะเดี๋ยวพายันหว่าง <laughs> มีพายันหว่างเลย ทุกวันนี้ไม่ค่อยกล้าเปิดช่องใครรู้ป่ะช่องพี่แหวงไม่ค่อยกล้าเปิด แกเปิดเพลง <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวจะดึกมาก นะครับโอเคครับแม่เนาะมาแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก หกอืม อืมอืม นี่ครับ <laughs> ชัยพลปลอมตัวมา <laughs> แป้งแปลงเป็นตุ๊กแกมาหาผมเนี่ย <laughs> ไอ้ ชัยพล ลงมาเลยนะ <laughs> ลงมาเลยนะมาอยู่สูงเกิน <laughs> สายลับไงศูนย์ศูนย์เจ็ด <laughs> ไอสัตว์แอบฟังอ่ะ <laughs> เดี๋ยวยิงแม่งเลยเนี่ย นี่ครับ นี่ครับอ๋อยอดยอด นะครับตกโต โอ้สายลับไง โอ้สายลับ